สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมา
เรียนภาษาจีนเกี่ยวกับรถกันนะคะ 大家好 สวัสดีค่ะ เรียนภาษาจีนกับแอนเหล่าซือนะคะ คำว่ารถยนต์นะคะ ภาษาจีนพูดว่า 汽车 汽车 รถเบนซ์นะคะ 奔驰车 奔驰车 วันที่ไปนะคะ พอดีเจอเขามีทำงานประดิษฐ์กันนะคะ ทำงานประดิษฐ์ ภาษาจีนเรียกว่า 做手工 做手工 แล้วก็มุมขนมกับเครื่องดื่มนะคะ เราเรียกว่าเตี่ยนซินขนมนะคะ เตี่ยนซิน เครื่องดื่มเราเรียกว่าอินเลี่ยว ถ้าเราอยากรู้ราคารถนะคะ ถามว่า这辆车多少钱这辆车多少钱รถคันนี้นะคะ ราคา สองแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อย หยวน ภาษาจีนเราพูดว่า二十六万四千八百元ส่วนรถคันนี้นะคะ ราคา 九十九万九千八百元 เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวนค่ะ คำว่า หนึ่งแสนในภาษาจีนคือ 十万 นะคะ แล้วก็ เก้าแสน ก็คือ 九十万 ส่วน หนึ่งล้านก็คือ 一百万开车门 เปิดประตูรถค่ะ
ข้างหลัง
电动后备箱
แล้วก็
电动后备箱
ปิดหลังอัตโนมัติ
ส่วนเบนซ์คันนี้นะคะเป็น อี คิว นะคะ ก็คือเป็น ใช้ ไฟฟ้าชาร์จนะคะ ราคานะคะ 五十七万九千八百หยวนค่ะ คันนี้ เพื่อนๆอยากรู้เป็นเงินไทยก็เอาเรท สี่จุดเจ็ด คูณเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเงินบาทนะคะ ยางรถยนต์ในภาษาจีนเรียกว่าหลุนไทยค่ะ หลุนไทย หน้าจอนะคะ เราเรียกว่าผิงมู่ ผิงมู่ เป็นหน้าจอสัมผัสเนี่ยนะคะ พวงมาลัยรถ เราเรียกว่า ฟังเสี่ยงผาน ฟังเสี่ยงผัน ฟังเสี่ยงผันนะคะ
C 二六零。
โมเดลรถยนต์เรียกว่า 汽车模型汽车模型
一百六十七万九千八。
อืม
买车以后，我这上去了，人家买了。
รถคันนี้นะคะ ราคา 一百六十七万九千八百元หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหยวนนะคะ ก็ประมาณเกือบแปดล้านบาทไทยนะคะ
看看 G L E。
คันนี้เข้าไปดูไม่ได้เพราะว่ามีคนซื้อแล้ว ให้ดูความสวยงามรอบๆแล้วกันนะคะ
然后中间也要一颗心，然后上面写听话。
古巴外长罗德里格斯日前在社交媒体上发文说，
คันนี้เป็นรถ เอเอ็มจีนะคะ เอเอ็มจีเชอร์
古巴反对外国干涉中国内政，
ส่วนลำโพงภาษาจีนเรียกว่าอินเซียง
尤其是涉及香港特别行政区的事务。香港是中国领土不可分割的一部分。
อินเซียง ขอบคุณที่ติดตามชมช่องแอนเหล่าซือนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ subscribe กด กระดิ่งนะคะ กดไลค์ ช่วยกด subscribe กระดิ่งกดไลค์ด้วยนะคะ เราเจอกันคราวหน้าค่ะ ใจเจียน